ต่อกัน
เออ สามสิบกับน้องบัวสามสิบเอ็ดกับน้องบัว เมื่อนี้มันบ่เมื่อนี้เรียนอยู่นั่นยี่สิบหกเข้ามาไหลเรือไฟยี่สิบเจ็ดเข้าไปอ่าเมืองสวง
ครับ
บ้านเมืองสวง ยี่สิบแปด บึงกาฬ บ่ไกลก็บึงกาฬ
ร้อยเอ็ดบึงกาฬว่ามันสี่ร้อยมันเด้ สี่ร้อยวะ
บึงกาฬค่ะบึงกาฬ
ได้อยู่ได้ครับ
เอาลัดเกิดมาลัดเกิดมาพังโคนนี่แม่นบ่
อำเภอเมืองบึงกาฬ เขาจะไปเล่นตะเวนเตีย
หมายถึงร้อยเอ็ดโพนทอง โอ้ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดขึ้นมากาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ลัดใส่
กาฬสินธุ์ พังโคน
พังโคนอ่าสหอ่ากาฬสินธุ์แล้วก็ วาริชภูมิหมอแม่นบ่สหสขันวาริชภูมิพังโคนก็ขึ้นไปหันกระจวดบาทเดียวเท่าตัวถนนสี่เลน
แมนแมนว่าเลย
ที่ไปกึดอย่างอย่างตาหาร้อยโลก็แล่นมาแล้ว เอียงก่ออันนั้น ยวน อันเอียงก่ออยู่ปางปะกงมาสารคามแหม
เออมือมือมือ
เออ ปีโตมาอยู่แหลกๆบางปะกงมาสารคามมาหอดบ้านงานทุ่มหนึ่งเนาะได้ตั้งเวทีท่านเสย
แมนปีแรก ปีนั้นมันแห่งมีแต่งานสุรหดเนาะ
แมนมันเลือกบ่ได้เด้
สวัสดีพี่แหม่มครับสวัสดีพี่แหม่ม
บ้านนี้เขาก็ต้องได้เล่นตะเวนเนาะ งานบ่ให้สอดแจ้ง
เออ
ช่วงโควิดใหม่ๆเนาะ
เออบ่แม่นช่วงโควิดใหม่ๆช่วงกลางโควิดเลย
นั่นล่ะช่วงอุบลเด้
บัดนี้ปีปีรุ่นมาออกงานอีกลูกน้องมาเป็นติดโควิดเหมือนวงแหมพี่น้องได้ติดตามข่าวบ่ตอนนั้น
ตั้งเวทีซอยกัน ติดตาม
ดังบักคักเลยได้ใจกันลอยตอนนั้นดังแฮง
ไปหาหมอรถบ้านไปสามคันเนาะ
อ้ายเหลือตนเจ้าของมาสั่นหังบ่ได้เมื่อยเด้แต่ว่ามันคือความรู้สึกแบบ ความรู้สึกแบบน้อยเราก็เหลือตนเจ้าของแหมล่ะ
เออ ที่เป็นแบบนี้วะโอเค
อืมต้องมาคุ้มลูกน้องอีกบัดนี้
เออ
เฮ็ดกับเขาเลี้ยงเขาเป็นแบบ เปลี่ยนจากเอ่อ เปลี่ยนจากบ้านพักเป็นโรงพยาบาลสนามแม่นบ่ตอนนั้น
โรงพยาบาลสนาม
เขาก็มาตีผังตีหยังให้แล้วมือที่ไอ้รู้สึกแบบท้อแห้งคือมือรถบ่อมาที่เด็กหน่อยมัน
อืมอืมมันสั่น
เป็นลมแหม มันเครียดนะนะเด็กหน่อยมันเครียดมันย่าน มันย่านมันเครียดแล้วที่นี่ ซักวูบแหมอาจ รถหวอมากลางคืนแล้วอากาศกำลังเย็นเนาะ แจ็คกี้ อ้ายเป็นแบบโอ้ยมือนั้นเป็นมือมืออารมณ์ที่แบบเฟลบักคักนี่เอียงเอียงเกิดกับคุณเอียงขึ้นไปทัวเนาะ แล้วก็มันก็บ่มีผู้ใดมาติดหลายบัดนี้ของเฮาติดตอนนั้นลอยจะคนก็
ติดเบิดสุคนร้อยห้าสิบกว่าคน
เออ
พร้อมกันบ่เลยบ่ครับ
แม่นพร้อมกันบ่ติดแต่บอยศิริชัยผู้เดียว
ครับมันมีอีกส่วนหนึ่งอันซุ่มเขาพญเป่าบ่ติดอันแบ่ง
เชื่อบ่
กักตัวคนละฝั่ง
กักตัวคนละฟังแต่ว่าแต่ว่าซุ่มซุ่มบ่ติดก็บ่ให้กลับบ้านเด้
หามมา เออ
เขาก็บ่ให้ออกคือกัน
อืม
ตอนนั้นก็คือเป็นเขตระวังเลยไทบ้านเพิ่นก็เว้าเนาะแบบว่าอย่าไกลอีหยังเด้ แต่ว่าก็น้ำใจของโอ้ยเนาะ
หลายอีหลี
แจ็คกี้จนว่ากินบ่หมดข้าวสารจนว่า
ผู้นั้นก็แจกผู้นี้ก็นั่นนั่นนี่โอ้ดีดีดีคักหลายแฟนคลับใจเกินร้อยดีคักดีเนี่ย
หมู่ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเพิ่นก็เอาข้าวซื้อไข่ไก่นี่จนว่า
อืม
เฮ็ดนำก็บ่ทัน
จน จนว่าหนาไข่เท่านั้นกินแต่ไข่หลาย
บัดนี้พาลูกน้องไปตรวจไปเอ็กซเรย์ไปอีหยังสิเนาะเอารถบัสไปได้อาจ เอารถบัสไปไอ้คุ้มไปผู้เดียวนี่คิดเบิ่ง
พร้อมกันเทียเดียวเลย
เออ
แม่นไปทำกันเบิดเลยรถบัสสามคัน
ไอ้จะว่าว่าเอาแต่กูสิเป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเด้อตายไงมันตายซะ <laughs> ยันว่าคิดว่าโอ๊ยบ่ตายเทื่อนี้นะบ่มียามตายเด้อ ผ่านตรงนั้นมานี่คือบ่ย้านหยังเลย อีหลี
อืม
ผ่านตรงนั้นมาถึงเงินก็อัตคัดพร้อมเลยแจ็คกี้ตอนนั้น
อืม
แต่เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะเฮาเป็นหัวหน้าคนเฮาก็ต้องแบบ
แม่น
เฮาต้องเฮาบ่อยากให้คนอื่นรู้สึกว่า เขาสิมาเป็นภาระให้เฮาจังซี่เนาะ แม่นบ่ในความเป็นผู้นำเฮาต้องสร้างความมั่นใจ แล้วก็สร้างความสบายใจให้กับลูกวงว่า เฮาดูแลทุกคนได้จังซี่แหม
กางเต็นท์อยู่ไผอยู่มันเนาะ
<laughs> เฮ็ดแนวกินแล้วเคาะเคาะหม้อมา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 
แต่ว่าช่วงนั้นก็ได้กินข้าวเนี่ยย่างพุ่นเด้
เออ
เนี่ยย่างเอามาส่งทางหน้า
ว้าวดาวมาอีกแล้วพี่ป๊อกกี้
เออ ขอบคุณครับ
แปดไปปีแม่แตนพันดวงเหลือร้อยดวง
โอ้ย โอ้มื้อนี้ขึ้นบ้านใหม่ซัมซุงตัวนี้แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดคลิปบ่
โอ้
บ่ทันได้ออกไปเบิ่งอยู่
บ้านในเบิ่งครับ
เอามาขึ้นบ้านไว้มื้อนี้
มีแต่พากันนอนนอนหลับมาเลย
แม่นหมู่อ้ายบ่ได้อยู่ก็เลยให้ขึ้นเอาโลดผู้เฒ่าขึ้นเอาเลย
เอามือ
สิได้เฮ็ดบุญอันนั้นอยู่แล้ว เสียงไมค์ออกบ่เดี๋ยวนี้เป็นตาม่วนตาหยัง
อ๋อเขาจะเว้าคอยซื่อๆ
เปิดงานกำลังเปิดงานแล้วเลยครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ส่วนนี้มาจอบเราผู้ใดกันย่างมาจอบจะรถตู้เลย
ผู้ใดก็มาแต่ทางหลังเวทีมาแต่หลังเวที คุณน่ะคอนมองหน่อยไม่ไงถือโทรศัพท์ทองแลนโอ้คุณน่ะ
อ้ายหิวข้าวแฮงแฮงเด้อ
กินมา
ขอกล้อง เดี๋ยวขอกล้องไม่มาเถอะ
อันเขาเจ้ามาไปเขากองบ่ทันมาเด้
มาแบบว่าง
มาไปถามมีปูเบิ่ง
พี่เบียร์คุยเอาเยอะ
สิอาจลงไปสิได้ขึ้นมาง่ายบ่เนาะ ไปไปไปเอาปิดไปปิดไปปิดไป
เล็กน้อย <laughs> มันไปซ้อมแม่แล้วเห็นพี่บอยแล้ว
ลงคลิปอยู่จ้าแม่แตนอ๋อครับเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง คนอยู่หน้าเวทีมีบ่เดี๋ยวนี้
แดดจะติดเลย
อยู่หลังเวทีคือหล่นอยู่
นั่นนั่นเห็นบ่อาหารใจลูกแล้ว
อืม
ไม่กินง่ายกว่าดอกเขาเจ้า
บ่ได้มาง่ายดอก ข่อยหิวข้าวให้น้องข่อยมาก่อนแหน่เอาข้าวมาให้ข่อยก่อนแหน่ ข่อยเป็นลมนี่ข่อยหมู่เจ้าบ่ได้เบิ่งข่อยร้องเพลงนี่
ไปลูกไปไป
มีมันนี่บ่แล้วง่ายเด้บาดนี้
นี่แหละ
พี่น้อง รู้จักเว้าเพิ่นบ่บุ
พอแล้ว เออ
อืม
เออพอเอากันมา
พวกเอากันไปไทยโอ้ยอย่าเฝ้าท้อไอ้ค่อย
เอา
ไอ้เขาเอาเขาไม่ค่อยกินก่อนค่อยหิวเขา
มามามาเลยพี่ มาน้องไส้แอนนั่นเนี่ยมา
<coughs> พวกน่ะเอื้อนกัน <laughs> โอ้ยเนาะได้กินข้าวไงบ่เนาะ แฟนคลับอันพี่เสื้อสีเขียวเนี่ยแฟนคลับตั้งแต่ไอ้สมัยอยู่แก่นนครบุญนี่นี่ เราเป็นทอมอยู่ทั้งนครพนมเนี่ยแหละ พวกน่ะปั๊มนี่คนก็ห่มถ่ายรูปเพื่อน มาเถาะหิวข้าวโอ้ย ตายซะเนาะ ข่อยนี่ ข่อยตายเข้าแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็จะผมมาผมมาเนาะ
รู้จักขอโตบ่เนาะเนาะอาจอาจใช่นี่เนาะ อาจไอหิวข้าวอาจ เบิ่งแน่ไม่มันนี่เป็นหูอุดหลุด
แต่กล่องสั้นสบลบอยู่
อืม
สมัยเทคโนโลยี แต่ไฟลงไปเนี่ยเป็นลอตเตอรี่มาห่มก่อน
วันนี้พี่กุ้งเอานี่มาแล้ว แสดงว่าเขายังไม่ได้ได้ข้าวมา พี่กุ้งเขาเขายังไม่ได้ข้าวมาใช่ไหมครับ
ข้าวกำลังมาครับ
อ๋อโอเค
ของหนูลาเต้ปั่น
ลาเต้ปั่น
เราเห็นงานดีดีพี่กุ้ง
แดนส่วนส่วน
แมน ไอ้ก็เสียดายอยู่เนี่ยแต่ว่าอรดีอยากได้ไป อยากได้กลับขึ้นไปอันอยู่วงว่าบ่มีผู้ดูแล อืม แต่ว่ากับเบิ่งก่อนแต่ว่าเราดีนะไอ้อาร์ตก็ได้มันสิได้มีคนซอยอาร์ตเนาะ
เพราะอะไรซ่อมไว้ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ไอ้อาร์ตก็ถือว่ามันเป็นงานหนักอยู่ดิหมายถึงทั้งแลนถ้ารับเงินเจ้าภาพทั้งแลนเคลียร์ งานนั่น ย้ำมีเจ้าภาพมาย้ำ รับงานย้ำอย่าง
ใช่จะเป็น
เอาถ่ายคลิป
ข่าวสดก็อยากขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ครับได้ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไม่เอาสัมภาษณ์ปีการครับเอาสัมภาษณ์ข้างในเลยใช่ไหมได้ได้ได้
บอยรู้รายละเอียดอยู่
พี่ใช้เวลานานไหมพอดีมีผู้ใหญ่จะขอถ่ายรูป
ไม่นาน นาทีเดียวครับ ครับ
อันนี้ผมต้องเก็บไหมฮะ
ครับคุณบอยครับวันนี้มา
เก็บค่ะมานี่เลย อ๋อเขาเอาแต่เสียง
บวงสรวงองค์พ่อปู่พญานาคเนื่องในโอกาสอะไรครับ เนื่องในโอกาสอะไรครับ
เนื่องในโอกาสอะไรครับ
อ๋อวันนี้ที่มาบวงสรวงองค์พ่อปู่พญานาคนะเราใครว่าจ้างมา
เอ่อ เป็นของรัฐมนตรีช่วยคมนาคมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยมาเป็นคอนเสิร์ตแบบเฉพาะกิจเลยปกติเราจะแสดงในเฉพาะช่วงเวลากลางคืนและก็แสดงเก้าชั่วโมงเต็มแต่วันนี้นะฮะได้รับโอกาสจาก ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ จังหวัดนครพนมนะครับกับงานสำคัญในช่วงเทศกาลไหลเรือไฟนะครับให้โอกาสบอยศิริชัยพร้อมทั้งทีมงานมาบวงสรวงนะครับมา แสดงเพื่อเป็นการถวายนะครับองค์พญาศรีสัตตนาคราชจังหวัดนครพนมในช่วงเทศกาลนี้ครับ
ไอ้เพิ่นแก้บนที่ได้เป็นรัฐมนตรีป่ะครับ
แม่นครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นแก่บนที่เพิ่นได้เป็นรัฐมนตรีครับ
ไอ้เพิ่นบนเองคือว่าไอ้ คนอื่นบนเป็นเจ้าภาพจ้างมาครับ
เอ่อ ทีมงานของเพิ่นติดต่อประสานงานมาครับโดยบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์นะครับเพิ่นเพิ่นได้ได้มีส่วนร่วมในตรงนี้
เป็นเจ้าภาพ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขอถ่ายภาพ ก่อนใช่ไหม
เข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้ว
เรียบร้อย
ครับ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วแกถ่ายรูปก่อน เอา ลงไปยังลงไปยังได้ถ่ายผู้เดียว ไม่ให้พี่ถ่ายคนเดียวก็ได้พี่หนึ่ง ข้าวมาแล้วแต่ว่าหัวหน้าต้องมาถ่ายรูปกับท่านผู้ใหญ่ก่อนนะคะถึงจะได้กินข้าวค่ะ
ฝากหน่อยได้ไหม ฝากหน่อย
<coughs>